สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้ 7 ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ แม่ทัพออกคำสั่งทันที และถอนทหาร 1,500 นาย จาก 2,000 คนที่รับผิดชอบในการปกป้องกำแพงเมือง เขานำพวกเขาเป็นการส่วนตัว ขณะที่พวกเขาตามซูชาชิและคนอื่นๆ เข้าไปในเมืองโต้หลิง จำเป็นต้องมีเสถียรภาพในเวลาเช่นนี้ ซูชานชิเปิดเผยตัวตนของเขาและเข้าสู่เมืองโต้หลิง เพื่อฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยในด้านนี้ ในอีกด้านหนึ่งหัวอยู่ห้าวและถังอูถงได้ทันกับกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสอง พวกเขาสามารถเห็นการก่อตัวที่เข้มงวดและเรียบร้อยของกองทหารวิศวกรวิญญาณในระยะไกล หัวอยู่ห้าวถอนหายใจเบาๆ ในขณะที่เขาหันไปทางถังอูถงและกล่าวว่า จักรวรรดิตะวันจันทราดีกว่าในการฝึกอบรม บำรุงเลี้ยง และการสั่งการวิศวกรวิญญาณของพวกเขามากกว่าเรา ดูการก่อตัวของพวกเขาและเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงกัน พวกเขาก้าวหน้ากว่าเรามาก พวกเขาดำเนินชีวิตสมกับชื่อของพวกเขา ในฐานะกองทัพวิศวกรวิญญาณระดับสัตว์วิญญาณ ทางโอถงกล่าวว่า แล้วเราจะทำอย่างไร ข้าคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่เราจะสามารถทำอะไรกับพวกเขาที่อยู่ในสถานะปัจจุบันได้ เครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงกันนั้น น่ารำคาญเกินไปจริงๆ หากกองทัพวิศวกรวิญญาณไม่มีเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงกัน หัวอยู่เฮาและถังอูถง สามารถซุ่มโจมตีและกำจัดวิศวกรวิญญาณเหล่านี้ทั้งหมดได้ ด้วยการพึ่งพาเขตแดนการเลียนแบบลึกลับ และการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขา แต่ด้วยกรอบป้องกันที่เชื่อมโยงกันของกองทหารโอกาสนั้น จึงลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ กองทหารของจักรวรรดิตะวันจันทราไม่กลัวที่จะถูกซุ่มโจมตี ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถรักษากรอบป้องกันที่เชื่อมโยงกันไว้ได้ และด้วยความแข็งแกร่งและการเตรียมการเพื่อต่อต้านการซุ่มโจมตี ดูเหมือนจะไม่ใช่งานที่ยากมาก พวกเขาแค่ต้องรักษาการป้องกันในระดับหนึ่ง หัวอยู่ห้าวคุ้นคิดครู่หนึ่ง ขณะที่ดวงตาของเขาปิดเป็นรอยผ่า เขาลดเสียงลงแล้วพูดว่า พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถหลบหนีการไล่ล่าของข้าเช่นนั้นจริงหรือ ข้าต้องการดูว่าพวกเขาสามารถรักษาการป้องกันไว้นานหรือไม่ หากการไล่ตามของเรานั้นโหดร้ายมากขึ้น แหวนเก็บของหัวโยเฮาเรืองแสงในขณะที่เขาพูด และปืนใหญ่วิญญาณปรากฏขึ้นในมือของเขา ปืนใหญ่วิญญาณนี้ไม่ใหญ่ และช่องเปิดมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 30 เซนติเมตรเท่านั้น มันเป็นสีดำสนิทและแผ่คลื่นพลังวิญญาณที่อ่อนโยนออกมา หัวโยเฮาเติมพลังวิญญาณของเขาลงในปืนใหญ่ และปืนใหญ่ก็ส่งเสียงเบาๆในทันที เขาวางมันไว้บนไหล่ของเขา และไม่ต้องเล็งในขณะที่เขากดปุ่มเพื่อยิง แสงสีแดงที่ทำให้ตาพร่าได้ปะทุขึ้นจากปืนใหญ่ และพุ่งเข้าหากองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสองที่อยู่ไกลออกไป นี่เป็นปืนใหญ่ระเบิดธรรมดา และความสามารถของมันก็ธรรมดามาก มันสามารถสร้างแรงระเบิดที่รุนแรง และอุณหภูมิสูงเพื่อก่อให้เกิดการทำลายล้าง หัวอยู่เฮาได้สร้างปืนใหญ่ระเบิดนี้ด้วยตัวเอง มันเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ 7 แต่พลังโจมตีของมันนั้นเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณระดับ 5 เท่านั้น มีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างเครื่องมือวิญญาณระดับ 7 และเครื่องมือวิญญาณระดับ 5 เนื่องจากความสามารถในการโจมตีของมันเป็นเพียงเครื่องมือวิญญาณระดับ 5 แล้วทำไมเครื่องมือวิญญาณถึงเป็นระดับ 7 ล่ะ เหตุผลก็ง่ายๆ เพราะหัวอยู่เฮาได้พยายามเพิ่มแง่มุมอื่นๆให้มากที่สุด ในกรณีนี้มันคือระยะของปืนใหญ่ ปืนใหญ่ระเบิดของหัวอยู่เฮาสามารถบรรลุช่วง 10 กิโลเมตร ซึ่งเป็น 10,000 เมตร นั่นสามารถแข่งขันกับกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่อยู่แล้ว แม้แต่ซวนจือเหวินก็ยังยกย่องเขาเมื่อเขาสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับ 7 นี้ ซวนจือเหวินเข้มงวดมาก และโดยปกติเขาไม่ยกย่องนักเรียนของเขา เว้นแต่พวกเขาจะทำสำเร็จอย่างพิเศษ หัวอยู่เฮาเป็นคนที่ได้รับการชมเชยมากที่สุดจากซวนจือเหวินอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถึงอย่างนั้นตัวอย่างเหล่านั้นก็ห่างกันไม่มาก ปืนใหญ่วิญญาณที่ไม่ใช่เครื่องมือวิญญาณที่อยู่กับที่ที่สามารถยิงได้ในระยะพิเศษเช่นนี้ เป็นสิ่งที่หายากมากในประวัติศาสตร์ของวิศวกรวิญญาณ แม้แต่ซวนจือเหวินเองก็คงไม่สามารถทำได้ดีกว่าหัวอยู่เฮาถ้าเขาทำเอง มีเหตุผลว่าทำไมหัวอยู่เฮาจึงสร้างปืนใหญ่วิญญาณนี้ และเป้าหมายของเขานั้นเรียบง่าย เขาต้องการที่จะสามารถหลอกล่อศัตรูของเขาได้เมื่อจำเป็น กระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่มีราคาแพงเกินไป และพวกมันก็เป็นสิ่งของแบบใช้ครั้งเดียวด้วย แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะใช้โลหะหายากจำนวนมากในการสร้างปืนใหญ่วิญญาณนี้ และโลหะหายากเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นชนิดที่มีค่าอย่างยิ่ง เขาสามารถใช้ปืนใหญ่วิญญาณนี้ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าหัวอยู่เฮาได้ยิงปืนใหญ่ของเขาได้กระสุนปืนใหญ่ก็เร่งขึ้นไปในอากาศกระสุนปืนใหญ่มีความคล่องตัวและมันก็เหมือนกับเมล็ดอินทผลัมเมื่อมันพุ่งตรงไปยังกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสองของจักรวรรดิตะวันจันทราในระยะไกล ความเร็วของกระสุนที่ออกจากลำกล้องนี้ถือว่าไม่เร็วนักแต่ที่น่าตกใจคืออัตราเร่งหลังจากนั้นกระสุนเร่งขึ้นทันทีหลังจากลอยไปหลายร้อยเมตรและตัวกระสุนเองก็แยกออกโดยเป็นส่วนหนึ่งของกระสุนเดิมที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อให้อีกครึ่งหนึ่งสามารถระเบิดไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ทุกอย่างสำเร็จในฐานะพลังงานไม่ยากที่จะเห็นว่าสิ่งนี้มีความพิเศษเพียงใด มีเสียงระเบิดดังขึ้นการระเบิดเกิดขึ้นพร้อมกับประกายไฟสีส้มสีแดงเมื่อกระสุนระเบิดบนเกราะป้องกันของกองทหารวิศวกรวิญญาณเมื่อหัวอยู่เห้าและถังโอถงซุ่มโจมตีกองทัพทั้งสองก่อนหน้านี้ในตอนแรกวิศวกรวิญญาณเหล่านั้นที่รอดชีวิตไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากการโจมตีอย่างกระทันหันของหัวอยู่เห้า ซึ่งเกือบจะฆ่าเฉียชุนเฉินและนอกเหนือจากจำนวนทหารที่ลดลงอย่างรวดเร็วพวกเขาจะเป็นคนโง่ถ้าพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ดังนั้น วิศวกรวิญญาณเหล่านี้จึงมีความตึงเครียดอย่างมากแม้ว่าพวกเขาจะรักษาเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันไว้ในขณะที่บินไปข้างหน้า เมื่อกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระเบิดบนเกราะป้องกันของพวกเขาปฏิกิริยาแรกของวิศวกรวิญญาณแทบทุกคนคือการเพิ่มเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันให้อยู่ในระดับสูงสุด กองทหารตาปีศาจทรราชไม่ใช่กองเดียวแม้แต่กองทหารมังกรจักรพรรดิก็มีพฤติกรรมแบบเดียวกันแนวป้องกันที่เชื่อมโยงกันของกองกำลังวิศวกรวิญญาณสองกองก่อตัวขึ้นในทันทีและพวกเขาก็เติมเต็มพลังเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงกันเพื่อที่พวกเขาจะได้เตรียมพร้อมที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อ ปฏิกิริยาของพวกเขารวดเร็วอย่างน่าทึ่งทั้งหมดถูกต้องและแม่นยำอย่างยิ่ง ซูเทียนหยุนและเฉียชุนเฉินในฐานะผู้บัญชาการกองทหารเหล่านั้นไม่สามารถพบปัญหาใดๆกับคำตอบของพวกเขาได้เลย แต่เกิดปัญหาขึ้นปัญหานี้ทั้งง่ายและตรงไปตรงมา ศัตรูอยู่ที่ไหนปืนใหญ่วิญญาณถูกยิงออกไป แต่พวกเขาไม่พบร่องรอยของศัตรูเลยยิ่งไปกว่านั้นการโจมตีนั้นเป็นเพียงการโจมตีด้วยปืนใหญ่วิญญาณธรรมดาธรรมดา ที่ไม่ได้ทำอะไรกับพวกเขาเลย จักรวรรดิตะวันจันทรานั้นเกือบจะทำให้ปืนใหญ่ระเบิดนั้นล้าสมัยไปแล้วเพราะเครื่องมือวิญญาณนั้นไม่มีคุณสมบัติพิเศษใดๆมีเพียงบางเมืองเท่านั้นที่จะใช้ปืนใหญ่ระเบิดเพื่อป้องกันและพูดอย่างกว้างๆว่ากองทหารวิศวกรวิญญาณระดับสัตว์วิญญาณไม่ค่อยได้ใช้พวกมัน พวกเขาต้องการอาวุธที่ทำลายล้างมากกว่าเช่นปืนใหญ่เจาะซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าในการป้องกันป้อมปราการวิญญาณหรือปืนใหญ่สลายตัวและอื่นๆพวกเขาหยุดอยู่กลางอากาศเป็นเวลาเกือบ5นาทีและเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงของพวกเขายังคงอยู่ในระดับสูงสุดที่เป็นไปได้ตั้งแต่ต้นแต่ศัตรูของพวกเขาไม่เคยปรากฏหัวอยู่เฮ้าจับมือทางโอถงและถือปืนใหญ่ระเบิดด้วยมืออีกข้างหนึ่งรอยยิ้มอันเย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขณะที่ทางโอถงเหลือบมองเขาอย่างสับสน เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หัวอยู่เฮ้าตอบว่าข้าแค่บอกพวกเขาว่าข้าอยู่ที่นี่เพื่อพวกเขาจะได้ระมัดระวังตัวมากขึ้น ทางโอถงฉลาดมากและเธอก็เข้าใจในทันทีว่าหัวอยู่เฮ้าพยายามจะพูดอะไร หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเจ้ากำลังทำให้พวกเขารักษาสภาพสูงสุดไว้ตลอดเวลา เจ้ามันชั่วร้ายมาก หัวอยู่เฮ้ากล่าวว่าข้าชั่วร้ายงั้นเหรอพวกเขาชั่วร้ายกว่าข้าอีกข้าสงสัยว่าเมืองโต้หลิงเป็นอย่างไรข้าหวังว่าพี่สามและคนอื่นๆจะช่วยให้สถานการณ์ที่นั่นมีเสถียรภาพอย่างน้อยข้าหวังว่าพวกเขาจะสามารถรักษาระเบียบภายในได้ ทางโอถงคำควรว่าแผนของพวกเขาโหดร้ายและฉลาดแกมโกงมากหากชนชั้นสูงของจักรวรรดิโต้หลิงที่แนวหน้ารู้เรื่องพระราชวังของพวกเขาพวกเขาอาจจะบุกจากเมืองซือไรเคอร์เพื่อประลองกับจักรวรรดิตะวันจันทราหากพวกเขาทำอย่างนั้นพวกเขาจะตกหลุมพรางของจูจือ จูจือเก่งมากในเรื่องนี้ หัวอยู่เฮ้าพยักหน้าเงียบๆเขายังกังวลมากเกี่ยวกับสิ่งที่ทางโอถงกังวล แผนของจูจือทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกในการพยายามทำลายมัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องกำจัดกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสองนี้ให้หมดก่อนสิ่งอื่นใด เราไม่สามารถสู้กับจักรวรรดิตะวันจันทราในสนามรบแบบเปิดเผยได้อีกต่อไป ดังนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้คือทำให้กองกำลังของพวกเขาอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง พวกเขาสามารถผลิตเครื่องมือวิญญาณได้มากมายแต่การฝึกฝนวิศวกรวิญญาณชั้นยอดและโดดเด่นนั้นต้องใช้เวลาตราบใดที่เราสามารถทำให้กองกำลังวิศวกรวิญญาณของพวกเขาอ่อนแอลงได้อย่างต่อเนื่องอาจจะทำให้จักรวรรดิตะวันจันทรานั้นไม่แข็งแกร่งอีกต่อไป กองทัพทั้งสองตระหนักว่าพวกเขาถูกหลอกเมื่อหัวอยู่ห้าวพูดและพวกเขาก็เดินทางต่อไป ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการค้นหาศัตรูแต่หัวอยู่ห้าวและถังอูถงนั้นแข็งแกร่งเกินไป พวกเขาไม่กล้ากระจายออกไปเลยพวกเขาสามารถรับประกันความปลอดภัยได้โดยการรักษาเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันไว้ แต่นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องใช้พลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง พวกเขาได้ต่อสู้ที่เมืองโต้หลิงแล้ว ไม่ว่าชนชั้นสูงที่จักรวรรดิโต้หลิงจะระดมกำลังมาสักเท่าไร เมืองโต้หลิงก็เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิและมันก็ยังคงต้องได้รับการปกป้องในระดับหนึ่ง กองทหารสัตว์วิญญาณทั้งสองได้ใช้กำลังค่อนข้างมากในการจัดการกับกองทัพป้องกันเมือง พวกเขาได้รับความเดือดร้อนจากการซุ่มโจมตีของหัวยูเฮาและทางอู่ถงในภายหลัง และถอยกลับทันที พวกเขาไม่ได้พักผ่อนอย่างเหมาะสมตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ อย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็ต้องบินต่อไป พลังวิญญาณของวิศวกรวิญญาณนั้นจำกัดมาก แม้แต่ในโลกของวิญญาจารย์ก็ไม่มีมากที่สามารถสร้างพลังวิญญาณของพวกเขาในการต่อสู้ได้เหมือนหัวอยู่เฮา จนถึงจุดที่การบินไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาเลย แม้แต่ราชทินานามภูมิยุทธก็ยังต้องใช้พลังงานบางส่วนในการรักษาความเร็วในการบินสูง ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่า วิศวกรวิญญาณส่วนใหญ่ในทั้งสองกองทหาร มีเพียงวงแหวนวิญญาณ4วงเท่านั้น พวกเขาอาศัยเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ขวดนม และอุปกรณ์อื่นๆเพื่อบินต่อไปเป็นเวลานาน แต่ช่วงเวลานี้ถูกจำกัดในที่สุดไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าพวกเขาต้องรักษาแนวรับที่เชื่อมโยงกันไว้ด้วย ดังนั้น สีหน้าของผู้บัญชาการของกองทัพทั้งสองจึงเคร่งขรึมมาก เมื่อพวกเขาตระหนักว่าศัตรูของพวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาเข้าใจว่าศัตรูกำลังทำอะไร มีกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพในสนามรบ และนั่นเป็นจิตวิทยา กลยุทธ์นี้หมายความว่าเราไม่สามารถจากไปได้โดยเร็วที่สุด มันหมายความว่าเราต้องเฝ้าระวัง และเราไม่มีโอกาสได้พักผ่อนเลย นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับวิศวกรวิญญาณระดับแนวหน้า แต่ลูกน้องของพวกเขาไม่สามารถทำได้ พลังวิญญาณของพวกเขาถูกใช้จนหมด โดยไม่มีเวลาเพียงพอ และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาไม่สามารถรักษารูปแบบการป้องกันที่เชื่อมโยงกันได้บางที จุดจบของโลกของพวกเขาก็จะมาถึง เราควรทำอย่างไรต่อไป ผู้อาวุโสเชีย ซูเทียนหยุนกระซิบไปที่เฉียชุนเฉิน เขาไม่ต้องการให้คนของเขาได้ยิน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจสถานการณ์ที่ยากลำบากที่พวกเขาเผชิญ การแสดงออกของเฉียชุนเฉินแข็งขรึม ข้าเกรงว่าเราจะต้องลำบากมากผู้อาวุโสซู ศัตรูของเราทั้งทรงพลังและพิถีพิถัน ในเมื่อพวกเขาเลือกรังควานเราแบบนี้ พวกเขาก็จะทำต่อไปอย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่เราทำได้ คือรักษาพลังวิญญาณให้ได้มากที่สุด และรักษาระยะห่างระหว่างเรากับเมืองโต้หลิงให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นเราต้องหาที่พักผ่อน ซูเทียนหยุนถามว่า เจ้ากำลังพูดว่าเราต้องหาพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลและกองทัพหนึ่งจะยืนเฝ้าในขณะที่กองทัพอื่นๆพัก เพื่อให้เราสามารถให้คนของเราฟื้นพลังวิญญาณของพวกเขาได้ใช่หรือไม่ เฉียชุนเฉินพยักหน้าและพูดว่า นั่นเป็นทางเลือกเดียวของเราสองคนนั้นแข็งแกร่งมากและสามารถกระโดดข้ามอวกาศได้เราอาจไม่สามารถหยุดพวกเขาได้แม้ว่าเราจะวางกับดักไว้และเราจะต้องสูญเสียพลังมากสำหรับความพยายามนั้นตอนนี้เราสามารถรักษาพลังให้ได้เท่านั้นและรักษาสิ่งนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตราบใดที่เราสามารถให้พี่น้องของเราฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พวกเขาสามารถรักษาความแข็งแกร่งในการต่อสู้ได้ ข้าเชื่อว่าพวกเขาทั้งสองจะล่าถอยหากให้เวลาเพียงพอ ซูเทียนหยุนต่อยฝ่ามือของเขาในขณะที่เขาพูดด้วยสีหน้าซีดเผือก เราอึดอัดเกินไปถ้าข้าจับสองคนนั้นได้ข้าจะฉีกร่างของพวกมันเป็นล้านชิ้น เฉียชุนเฉินฝืนหัวเราะและกล่าวว่าใจเย็นไว้ผู้อาวุโสซูพี่น้องของเรากำลังดูอยู่นี่เป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้อย่างน้อยสองคนนั้นก็ไม่กล้าโจมตีเราในที่โล่ง น่าเสียดายที่เราอยู่ใกล้เมืองโต้หลิงมากขอเพียงแค่ทำในแบบของเจ้าเราจะขอให้ทุกคนเร่งความเร็วและเว้นระยะห่างระหว่างเรากับเมืองโต้หลิงก่อนที่จะลงไปพักผ่อนซูเทียนหยุนเป็นคนแน่วแน่และชายสองคนก็พูดคุยกันเพียงครู่หนึ่งก่อนที่พวกเขาจะสั่งวิศวกรวิญญาณของพวกเขาให้เร่งความเร็วและบินไปในระยะไกลทันทีกระสุนปืนใหญ่ระเบิดอีกอันหนึ่งพุ่งเข้าใส่พวกเขาทันทีและระเบิดเข้ากับเกราะป้องกันของพวกมัน สภาพที่ตึงเครียดและอ่อนไหวของกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสองไม่สามารถแก้ไขได้ในเวลาไม่นานพวกเขาแค่เร่งความเร็วเมื่อพวกเขาปลดปล่อยการป้องกันที่เชื่อมโยงโดยจิตใต้สำนึกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและการเคลื่อนไหวของพวกมันก็หยุดในเวลาต่อมา ตรงนั้นกระสุนมาจากที่นั่นทำไมผู้บังคับบัญชาไม่สั่งให้พวกเราโจมตี แม้ว่าวิศวกรวิญญาณจะมองไม่เห็นหัวอยู่เห้าและถังอู่ถงพวกเขาก็ยังสามารถบอกได้ว่ากระสุนปืนใหญ่มาจากไหน พวกเขาเป็นสมาชิกของกองทัพวิศวกรวิญญาณอันดับสัตว์วิญญาณและพวกเขามักจะหยิ่งผยองและเต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเอง วิศวกรวิญญาณเหล่านี้เริ่มโกรธเคืองหลังจากที่หัวอยู่เห้ายั่วยุพวกเขาเป็นครั้งที่สองใจเย็นไว้นะทุกคนกองทหารมังกรจักรพรรดิจะไม่ใช้เกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกัน กองทหารตาปีศาจทรราชจะยังคงรักษาเกราะไว้ละเว้นการโจมตีทั้งหมดและบินไปข้างหน้าต่อไป เฉียชุนเฉินออกคำสั่งอย่างใจเย็นเขาชัดเจนมากว่าศัตรูของเขาซึ่งอยู่ในเงามืดหวังว่าจะเห็นพวกเขาตกอยู่ในความระส่ำระสายศัตรูของเขาหวังว่าจะเห็นพวกเขาโจมตี พลังวิญญาณของวิศวกรวิญญาณจะถูกเผาผลาญเร็วขึ้น หากพวกเขาใช้เครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัวที่เชื่อมโยงกัน ศัตรูของเขาจะบรรลุเป้าหมายได้ หากสิ่งนั้นเกิดขึ้น ในขณะที่การโจมตีที่เชื่อมโยงกันของพวกเขาจะไร้ประโยชน์อย่างแน่นอนเฉียชุนเฉินเคยปะทะโดยตรงกับสองคนนี้มาก่อน และเขาก็ชัดเจนมากว่า พวกเขาแข็งแกร่งเพียงใดอย่างน้อยพวกเขาก็เป็นอัครพรหมยุทธ์และพวกเขาไม่ใช่อัครพรหมยุทธ์ทั่วไป ถ้าเขาไม่มีหินคริสตัลลึกลับนั้น เขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าเขาจะไม่ถูกฆ่าในทันที นอกจากนี้พวกเขายังมีความสามารถซ่อนเร้นที่น่ากลัว และเชี่ยวชาญเหนือพลังอวกาศ ซึ่งบังคับให้เขาต้องระมัดระวังและพิถีพิถัน พวกเขามีปัญหามากมายหากหนึ่งในนั้น คือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดและบุคคลนั้น สามารถกำจัดพวกเขาทั้งหมดได้ หากเขาปลดปล่อยพลังเต็มที่ ดังนั้น การรักษาการป้องกันของพวกเขาจึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่การรักษาพลังวิญญาณของพวกเขาก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกัน เนื่องจากคู่ต่อสู้ของพวกเขาไม่กล้าโจมตีด้านหน้า นั่นหมายความว่าศัตรูของเขาไม่มั่นใจที่จะบุกทะลวงโดยบังคับให้โจมตีตอนนี้ พวกเขากำลังแข่งขันกัน เพื่อรู้ว่าใครมีความอดทนมากกว่ากัน ใช่ พวกเขาแข่งขันกันอย่างอดทนหัวอยู่เฮาก็อดทนมากเช่นกัน ย้อนกลับไปตอนที่เขาฝึกเป็นส่วนหนึ่งของแผนสุดยอดนักรบ การแข่งขันด้วยความอดทนเป็นหนึ่งในแง่มุมที่สำคัญมากในการฝึกฝนของเขา เขายังรอดูว่าใครอดทนกว่ากัน เขามีความอดทนเท่าที่ใครจะทำได้ หัวอยู่เฮายิงหนึ่งครั้งแล้วเปลี่ยนมุมก่อนที่เขาจะยิงอีกครั้ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ